อันนี้คือบูธ D20 นะครับบูธ ARROW นะฮะ มัลติมีเดีย นี่ก็เล่มละ50 บาท อารยะของโบราณ แมนยูลิเวอร์พูล นิทานอีสปดักเน็ตนะครับดนตรีกีฬาศิลปะของพ่อหลวง ไหว้พระขอพรบริหารแบบผู้นำสร้างคนเป็นอัจฉริยะกวนอูศาสตร์สู่ความร่ำรวย Animal Farm นี่ก็ถุงผ้านะครับ เริ่มที่150 บาท อันนี้ก็เป็นพวกนิทานภาพนะครับ เจ้าลาโซเซนะครับ Running Anatomy นะครับกายวิภาคนักวิ่งนะครับ กายวิภาค ฝึกกล้ามเนื้อนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดๆเท่าไหร่เพราะใส่หน้ากาก 1984มหานครแห่งความฝัน แคนนาบิสนะครับกัญชานั่นเองนะ เทรดเดอร์มืออาชีพนะครับอีลอน มัสก์นะครับนี่ก็เป็น อย่างกับโทนี่สตาร์กในอเวนเจอร์นะครับ ปีศาจแห่งโรงละครโอเปร่า คืนวันอันแสงสวยก็มีหนังสือ <coughs> หลากหลายแนวนะครับ ความลับของสมองครับลด 20% นะครับ อันนี้เป็นความลับของสมองอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้แนวปรัชญาครับเต๋าเต๋อจริงนะครับเต๋าเต๋อจริงความลับของมนุษย์นะฮะนี่หนังสือพวก How to นะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือ เล่มละร้อยนะครับก็ประกอบด้วยนิทานอีสปนะครับเทรดเดอร์ยูโตเปีย ความรักร่างกายมนุษย์ศาสตร์สู่ความร่ำรวยครับ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ปู่เล่นหุ้นนะครับ